อุบัติเหตุรถยนต์ที่ไม่คาดฝันทำให้ฉันสูญเสียความทรงจำในหัวจำทุกคนได้แต่กลับลืมเพียงแค่หลิวหรูเยียนตอนนี้ฉันกำลังนอนอยู่บนเตียงคนไข้มองผู้หญิงที่ป้อนยาให้ฉันตรงหน้าแล้วพูดอย่างตื่นเต้นที่รักผมเจ็บจังเลยต้องจุ๊บเบาๆถึงจะหายดีผู้หญิงคนนั้นหน้าดำทันทีฉันเป็นพี่สาวแท้ๆของเธอฉันมองใบหน้าที่ไม่เหมือนพ่อแม่เลยแม้แต่น้อยนี้พลันตกอยู่ในภวังค์ความคิดยังคิดหาคำตอบไม่ได้หลิวหรูเยียนก็โน้มตัวเข้ามาป้อนยาให้ฉันปกเสื้อของเธอเปิดออกเล็กน้อยพอดีให้ฉันเหลือบไปเห็นรอยสักใต้กระดูกไหปลาร้าของเธอเคอเฉียงพี่สาวดีๆบ้านไหนจะสักชื่อน้องชายไว้บนตัวกันล่ะบ้านเรามีความลับอย่างหนึ่งความลับที่ฉันกับพ่อแม่รู้ความลับที่หลิวหรูเยียนคนเดียวไม่รู้หลิวหรูเยียนไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อแม่ฉันตอนเธออายุ10 ขวบพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ทั้งคู่ส่วนเธอเพราะเสียใจมากเกินไปไข้สูงไม่ลดตอนที่ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็ลืมความทรงจำ10 ปีนั้นไปจนหมดสิ้นครอบครัวลุงของหลิวหรูเยียนยึดบ้านที่พ่อแม่เธอทิ้งไว้แต่กลับไม่ได้ทำหน้าที่ในช่วงหลายวันที่เธอหมดสติไปไม่เคยมาเยี่ยมเลยสักครั้งส่วนพ่อของหลิวหรูเยียนกับพ่อของฉันเป็นเพื่อนรักกันมากแม่ก็เลยอยากรับเธอมาอยู่ที่บ้านดูแลเธอมาตลอดจนโตเป็นผู้ใหญ่พ่อก็สนับสนุนมากก็แค่มีเด็กเพิ่มอีกคนบ้านเราก็ยังเลี้ยงไหวแต่ฉันกลับงุนงงมากดึงชายเสื้อแม่ไว้ถ้าหลิวหรูเยียนกลายเป็นพี่สาวของผมแล้วต่อไปผมยังจะแต่งงานกับเธอได้ไหมครับพอพูดคำนี้ออกมาพ่อกับแม่ก็หัวเราะกันใหญ่แม่ขยี้หัวผมแต่งได้สิหลิวหรูเยียนพี่สาวไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกับลูกนะแค่อาศัยอยู่ที่บ้านเราเฉยๆถึงจะฟังไม่ค่อยเข้าใจแต่ผมก็สบายใจขึ้นเยอะยังไงซะแค่แต่งงานกับเธอได้ทะเบียนบ้านโง่เง่าอะไรพวกนั้นไม่สำคัญหรอกผมดีใจมากกอดหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ของผมตั้งใจจะเข้าไปหาเธอแต่กลับถูกพ่อห้ามไว้คิ้วของท่านขมวดแน่นเคอเฉียงพี่สาวสูญเสียพ่อแม่ไปแถมยังสูญเสียความทรงจำเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เธอเสียใจมากเกินไปลูกก็ทำเหมือนว่าเธอเป็นพี่สาวแท้ๆของลูกนะเราจะให้บ้านที่อบอุ่นแก่เธอใหม่ลูกต้องร่วมมือกับพ่อแม่เก็บความลับนี้ไว้นะตอนนั้นผมพยักหน้าอย่างงะงะยอมรับคำโกหกด้วยเจตนาดีของพ่อแม่และความลับนี้ก็ถูกเก็บไว้ถึง10 ปี10 ปีต่อมาหลิวหรูเยียนอายุ 20 ผมอายุ 17 เราทั้งคู่ต่างก็ถึงวัยที่รู้ความแล้วและความลับนี้สำหรับเธอแล้วมันโหดร้ายเกินไปจริงๆดังนั้นผมกับพ่อแม่จึงยากที่จะเอ่ยปากพ่อมองผมเคอเฉียงอย่างลำบากใจเล็กน้อยลูกโตแล้วนะยังอยากจะแต่งงานกับพี่สาวหลิวหรูเยียนจริงๆเหรอผมส่ายหน้าถือเป็นการปฏิเสธด้านหนึ่งเพื่อสนองความต้องการของตัวเองแล้วไปทำร้ายเธอผมทำไม่ได้อีกด้านหนึ่งหลายปีมานี้หลิวหรูเยียนก็มองผมเป็นน้องชายแท้ๆมาตลอดไม่มีความรู้สึกฉันชู้สาวต่อผมเลยแม้แต่น้อยแล้วผมจะดื้อรั้นไปทำไมล่ะแต่ปากพูดไปอย่างนั้นในใจผมก็ยังตัดใจไม่ได้สุดสัปดาห์หนึ่งผมอยู่บนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นแห่งหนึ่งเลื่อนไปเจอโพสต์แนะนำนิยายแนวต้องห้ามเปิดดูคอมเมนต์ตามความเคยชินคอมเมนต์ยอดนิยมอันดับแรกคือกดแนะนำให้น้องสาวผมหน่อยผมคิดอยู่ครู่หนึ่งก็กดแนะนำไปอันหนึ่งยังไงสหลิวหรูเยียนคงเลื่อนไม่เจอแน่ไม่คิดว่าคืนวันนั้นเธอถึงกับลาหยุดจากโรงเรียนกลับบ้านตอนที่เธอปรากฏตัวในห้องนอนผมพร้อมใบหน้าบึ้งตึงผมยังไม่รู้ถึงความร้ายแรงของเรื่องราวจนกระทั่งเธอแย่งมือถือผมไป เคอเฉียงอีก3 เดือนแกก็จะสอบเข้ามหาลัยแล้วนะ ผมไม่ใส่ใจ ก็แค่พักผ่อนวันหยุดสุดสัปดาห์เองนี่นา เห็นเพียงหลิวหรูเยียนหายใจสะดุด งั้นแกไม่ควรดูอะไรที่มีประโยชน์หน่อยเหรอ อะไรที่ทำให้คนผ่อนคลายได้จริง ๆ ไม่ใช่ไปกดแนะนำอะไรเลอะเทอะแบบนั้น ที่แท้เธอก็เห็นนี่นา บางทีอาจเป็นเพราะแสงจันทร์คืนนั้นกำลังสวย ผมที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ก้าวข้ามหลิวหรูเยียนไป ล็อกประตูห้องนอน ล็อกเสร็จแล้วก็กอดเอวเธอจากด้านหลัง แต่พี่สาวครับผมชอบพี่มากๆเลยนะครับ ร่างกายของหลิวหรูเยียนแข็งทื่ออย่างเห็นได้ชัด เหมือนจะประหม่าหรืออาจจะกลัว ไม่รอให้เธอได้ดิ้นหลุด ผมก็เป็นฝ่ายปล่อยมือเอง เอาล่ะน่าก็แค่นิยายเอง พี่อย่าจริงจังเกินไปสิ ในห้องนอนที่เงียบจนได้ยินเสียงเข็มตก ผมได้ยินหลิวหรูเยียนถอนหายใจอย่างโล่งอก คืนนั้นเป็นคืนเดียวที่ผมนอนไม่หลับในวัย 17 ตอนอายุ 20 ความสัมพันธ์ของผมกับรูมเมทในหอพักไม่ดี สุดสัปดาห์หลิวหรูเยียนจึงมารับผมไปอยู่ที่พักของเธอ ยอมสละห้องนอนใหญ่ให้ผม แต่ผมเพิ่งอ่านเรื่องสยองขวัญแนว กด จบ ผมอยู่คนเดียวในห้องกว้างๆกลัวมาก ผมก็เลยทำเหมือนตอนเด็กๆ แอบมุดเข้าไปในผ้าห่มของหลิวหรูเยียน ผมรู้ว่าทำแบบนี้ไม่ถูก แต่ในจิตใต้สำนึก ผมรู้สึกเสมอว่าเธอเป็นของผม อีกอย่างปีนี้เธออายุ 23 แล้วยังไม่เคยมีความรักสักครั้ง งั้นก็แสดงว่าผมยังมีโอกาสอยู่ ผมก็เลยใช้มือเย็นๆกอดเธอไว้ หลิวหรูเยียนเหมือนเพิ่งถูกปลุกให้ตื่นจากหลับลึก น้องชายกดเปิดโคมไฟหัวเตียง แสงไฟสว่างจ้า สว่างจนผมลืมตาไม่ขึ้น หลิวหรูเยียนเปิดปากพูดเสียงแหบ เหมือนเป็นการเตือน เคอเฉียง ตอนนี้ไม่ใช่ตอนเด็กๆแล้วนะ ชั่วขณะหนึ่งผมเหมือนจะตื่นเต็มตา ลุกขึ้นอย่างสั่นเทา ตั้งใจจะกลับไปนอนที่ห้องนอนใหญ่ แต่กลับเหลือบไปเห็นรอยสักใต้ไหปลาร้าเธอโดยไม่ตั้งใจอีกครั้ง ผมก็เลยโผล่เข้ากอดหลิวหรูเยียน จากนั้นก็ยิ้มกว้างพูดว่าพี่สาวครับ พี่แอบชอบผมเหรอครับ หลิวหรูเยียนทำหน้าตึงไม่ตอบ เพียงแค่สะบัดมือผมออกอย่างเย็นชา เหมือนกับค้นพบความลับสุดยอดก็เลยแกล้งเธอต่อ แต่พี่สาวครับ ผมเป็นน้องชายแท้ๆของพี่นะ น้องชายเสียงฟ้าร้องอู้อี้ดังขึ้นนอกหน้าต่าง อุณหภูมิลดลงฮวบฮาบ ผมหนาวจนสั่นเล็กน้อย หลิวหรูเยียนดึงชายผ้าห่มมาห่อตัวผมไว้แน่น กลัวว่าผมจะเป็นหวัด ผมถือโอกาสซุกตัวอยู่ในอ้อมกอดเธอ แล้วก็ยื่นมือไปจิ้มๆที่รอยสักของเธอยังไม่ทันได้ชื่นชม ความอบอุ่นชั่วครู่ มือซนของผมก็ถูกหลิวหรูเยียนจับไว้ น้ำเสียงเธอสงบนิ่งเธอไม่ใช่น้องชายแท้ๆของฉัน ผมอึ้งไปเล็กน้อย ไม่อยากจะเชื่อเล็กน้อย คุณพูดอะไรนะเธอรู้หมดแล้วเหรอ เธอรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อเผชิญกับคำถามของผม แววตาของหลิวหรูเยียนค่อยๆ กลับมาแจ่มใส เธอไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่ดึงผมกลับไปที่ห้องนอนใหญ่อย่างแข็งขัน ทิ้งท้ายไว้ประโยคหนึ่งช่างเถอะ เธอพักผ่อนเร็วหน่อยนะ ด้วยความลนลานผมดึงแขนเสื้อเธอไว้หลิวหรูเยียน คุณหมายความว่ายังไง เธอยัดมือผมกลับเข้าไปในผ้าห่ม พูดเสียงอู้อี้เล็กน้อย ตอนนี้ดึกมากแล้ว เธอนอนเร็วหน่อยนะ มีเรื่องอะไรไว้คุยกันพรุ่งนี้เช้าเถอะ แต่พอผมตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น หลิวหรูเยียนก็หายตัวไปแล้ว บนโต๊ะอาหารมีเพียงอาหารเช้าอุ่นๆวางอยู่ กับกระดาษโน้ตที่เธอทิ้งไว้กินข้าวเช้าดีๆ นะ เด็กดีเคี้ยวแซนด์วิชในปาก ผมเพิ่งจะมารู้ตัวทีหลังว่าหลิวหรูเยียนก็เริ่มเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาแล้ว หลังจากกลับโรงเรียน ผมยังคงคิดถึงคำพูดนั้นของหลิวหรูเยียน แม้กระทั่งตอนรับโทรศัพท์จากพ่อแม่ ก็เกิดอาการใจสั่นอย่างไม่มีเหตุผล แต่พวกท่านก็ดูปกติทุกอย่าง ในคำพูดเต็มไปด้วยความห่วงใยเหมือนปกติ ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องของหลิวหรูเยียนเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นในช่วงท้ายของการสนทนา ผมก็ลองหยั่งเชิงถามพ่อครับแม่ครับ ช่วงนี้พี่สาวได้พูดอะไรกับพ่อแม่บ้างไหมครับ พ่อแม่โดนผมถามจนทำหน้างง ถามตรงๆเลยว่าเราทะเลาะกันเหรอ ผมรู้สึกผิดเดินหาเหตุผลปัดๆไป แล้วก็รีบวางสายไปอย่างลนลาน ทะเลาะกันคงไม่ใช่ แต่เธอหลบหน้าผมฝ่ายเดียวน่ามีแน่ๆ เพราะเธอไม่ตอบข้อความผมมา3 วันแล้ว วันจันทร์ผมถามเธอคุณหลบหน้าผมอยู่เหรอ ผมไม่ใช่คนเหรอไง วันอังคารเป็นคนก็ตอบข้อความผมสิ พิมพ์คำว่า ตง เข้าใจ เป็นไหม วันพุธถ้าคุณยังไม่ตอบผมอีก ผมจะไปดักรอคุณที่ใต้ตึกบริษัทนะ มังกรมาจริงๆ แล้ว หมาจนตรอกก็กระโดดข้ามกำแพงได้ กระต่ายจนตรอกก็กัดคนได้ ผมเฮ่อเฉียงถ้าไม่แสดงฤทธิ์เดช เธอคิดว่าผมเป็นแมวป่วยหรือไง มองประวัติแชทที่เต็มไปด้วยสีเขียวทั้งหน้าจอ ผมยิ่งคิดยิ่งโมโห เตรียมจะเรียกแท็กซี่ไปที่ใต้ตึกบริษัทเธอทันที แต่ผมไม่คิดเลยว่าระหว่างทาง ผมจะประสบอุบัติเหตุรถชน แถมยังกระแทกเข้าที่หัวพอดี ตอนที่ฟื้นขึ้นมา ผมมองเพดานสีขาวอย่างงงๆ ยังไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์ จนกระทั่งเสียงสะอื้นของพ่อแม่ดังเข้าหูผม คอผมแหบแห้งเล็กน้อย พ่อครับแม่ครับร้องไห้ทำไมครับ ท่ามกลางเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นเป็นพักๆของพวกท่าน ผมพอจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดคร่าวๆ ผมก็เลยฝืนยิ้มไม่เป็นไรครับ รอดตายมาได้ต้องมีโชคตามมาสิครับ พอเห็นทัศนคติในแง่บวกของผม พ่อแม่ก็หยุดร้องไห้ในที่สุด ผมก็ยังคงพูดเล่นกับพวกท่านอย่างไม่คิดอะไร ท่ามกลางเสียงหัวเราะร่าเริง ผู้หญิงหน้าตาสวยงามหมดจดคนหนึ่งเดินเข้ามา ดวงตาที่เธอมองมาทางผมลึกซึ้งทำเอาหัวใจผมเต้นผิดจังหวะไปเลย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมอย่างแน่นอน ในชีวิตจริง ที่ได้เจอผู้หญิงที่สวยที่สุด ทุกส่วนบนใบหน้าเธอตรงตามสเปคผมแป๊ะ มองจนเผลอไผล ผมอดไม่ได้ที่จะพึมพำผมบอกแล้วไงว่า ผมยาวสวยกว่าผมสั้น พอเห็นผมพูดแบบนี้ คนสวยตรงหน้ายกมุมปากขึ้น รถชนทีเดียวสมองกระทบกระเทือนจนเพี้ยนไปแล้วหรือไง ผมถึงได้รู้ตัวว่าพฤติกรรมเมื่อกี้ไม่ค่อยสุภาพ ผมก็เลยจัดแล้วถามคุณคนสวย คุณเป็นใครครับ ห้องนี้เป็นห้องเดี่ยวของผมนะครับ เธอคงจะเข้าผิดห้อง หรือไม่ก็มาเยี่ยมผม แต่ผมไม่รู้จักคนสวยระดับนี้เลยนี่นา พอผมพูดจบ มือพ่อที่กำลังปอกแอปเปิลอยู่ก็หยุดชะงักทันที แม่เป็นคนแรกที่ได้สติ เค่อเฉียง ลูกจำเขาไม่ได้เหรอ ผมส่ายหน้าผมควรจะรู้จักเหรอครับ หรือว่าจะเป็นญาติคนไหนของผม อย่างเช่นลูกพี่ลูกน้องอะไรแบบนั้น แต่ความทรงจำผมไม่น่าจะลืมคนสวยได้นะ ดังนั้น ผมจึงสำรวจเธอตั้งแต่หัวจรดเท้าอีกครั้ง คนตรงหน้า นึกอะไรไม่ออกเลยจริงๆ แม้กระทั่งตอนที่พยายามนึกอย่างหนัก เส้นประสาทในสมองผมก็ยังปวดแปลบๆ สภาพของผมทำให้คิ้วของคุณคนสวยขมวดแน่น รีบไปตามหมอเจ้าของไข้ของผมมา หมอตรวจเสร็จก็บอกว่า ผมแค่สูญเสียความทรงจำบางส่วนชั่วคราว ไม่ต้องกังวลมากเกินไป หลังจากได้รับคำปลอบใจจากหมอ พ่อแม่ผมก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกในที่สุด แต่ใบหน้าของคุณคนสวยกลับดำคล้ำลงเรื่อยๆ ผมคิดว่าเธอคงจะเป็นคนที่สนิทกับผมมาก ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่โกรธขนาดนี้ ผมก็เลยมองเธออย่างระมัดระวัง เราเป็นอะไรกันแน่ครับ เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่วิ่งไปนั่งที่โต๊ะข้างหน้าต่าง แล้วก็หยิบโน้ตบุ๊กออกมาพิมพ์พิมพ์เหมือนกำลังยุ่งกับงาน ยิ่งเหมือนกำลังงอนอยู่ พ่อแม่เห็นท่าไม่ดี ก็หาข้ออ้างแวบออกจากห้องผู้ป่วยไป ตอนนี้ผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันประหลาดเป็นพิเศษ คิดถึงความสัมพันธ์ 800 รูปแบบระหว่างเราในหัว ค่อยๆ วิเคราะห์ออกมาได้แบบที่สมเหตุสมผลที่สุด มองหลิวหรูเยียนที่หน้าบึ้งอยู่ ผมลองหยั่งเชิงถามคุณเป็นแฟนผมหรือเปล่าครับ เห็นเพียงมือที่กำลังพิมพ์อยู่บนคีย์บอร์ดของเธอหยุดชะงัก เสียงดุดันขึ้นฉันเป็นพี่สาวแท้ๆของเธอ ผมมองใบหน้าสวยๆที่ไม่เหมือนพ่อแม่เลยแม้แต่น้อยนี้พลันตกอยู่ในภวังค์ความคิด ยังคิดหาคำตอบไม่ได้ หลิวหรูเยียนก็โน้มตัวเข้ามาป้อนยาให้ฉัน ปกเสื้อของเธอเปิดออกเล็กน้อย พอดีให้ฉันเหลือบไปเห็นรอยสักใต้กระดูกไหปลาร้าของเธอ เคอเฉียง พี่สาวดีๆบ้านไหนจะสักชื่อน้องชายไว้บนตัวกัน ผมผลักยาที่ยื่นมาถึงปากออก แล้วก็ชี้ไปที่รอยสักใต้ไหปลาร้าเธออีกครั้ง ผมเห็นหมดแล้ว พูดจบผมก็ซุกหัวเข้าไปในผ้าห่ม ไม่อยากให้เธอเห็นแก้มที่แดงก่ำเพราะความอายของผม ซุกอยู่1 นาทีเต็ม หัวผมก็โผล่ออกมาอีกครั้ง งั้นคุณบอกว่าเป็นพี่สาวผม นี่เป็นการเล่นบทบาทสมมติระหว่างเราเหรอครับ สีหน้าเธอดูไม่เป็นธรรมชาติเล็กน้อย แต่ก็ยังพยักหน้าเบาๆ อืม พอได้รับคำตอบจากเธอผมก็รู้สึกอายขึ้นมาทันที ก็เลยหดหัวกลับเข้าไป ในผ้าห่ม แต่ครั้งนี้เธอกลับเปิดชายผ้าห่มขึ้น แล้วก็หยิกแก้มผมเบาๆเลิกซุกได้แล้ว รีบลุกขึ้นมากินยาได้แล้ว ไม่มีทางเลือกผมจำต้องเริ่มกินยาอย่างว่าง่าย ผมดื่มช้ามาก เพราะผมกำลังแอบมองเธออยู่ ใบหน้านี้มันสมบูรณ์แบบเกินไปจริง ๆ ผมสามารถคบกับแฟนแบบนี้ได้ มันสุดยอดเกินไปแล้วจริง ๆ แต่เธอดูเย็นชาไปหน่อย พูดน้อยด้วยตอนผมกินยา เธอก็วิ่งไปทำงานข้างๆอีกแล้ว ผมทำได้เพียงมองเธอเงียบๆ พยายามหาโอกาสที่จะเปิดปากพูด แต่เหมือนเธอจะมีพลังอ่านใจ ถึงแม้เธอจะไม่เคยเงยหน้ามองผมเลยสักครั้งตั้งแต่ต้นจนจบ แต่กลับเดาความคิดในใจผมออก งานในมือเธอ เธอวางงานในมือลงพูดว่าอยากถามอะไรก็ถามมาเถอะ ฉันไม่ยุ่งผมครุ่นคิดอยู่2 วินาทีพี่สาวครับ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ เธอตอบอย่างเย็นชาหลิวหรูเยียน ชื่อคุ้นจังเลย แต่ผมก็นึกไม่ออกอยู่ดี ในเมื่อเธอเป็นแฟนผม งั้นผมคิดว่า เธอคงจะยอมรับความจริงที่ว่าผมเป็นคนพูดมากไปนานแล้ว ผมก็เลยเริ่มพูดไม่หยุด คุณคือหลิวหรูเยียน ผมคือเฮ่อเฉียง ชื่อเราสองคนฟังดูก็รู้สึกเหมือนคู่กันเลยนะครับ หลิวหรูเยียนพยักหน้า เพราะพ่อของเราเป็นเพื่อนรักกันมาก ตอนตั้งชื่อให้เธอ ก็ตั้งตามชื่อฉันโดยเฉพาะ ผมเจอประเด็นสำคัญทันที งั้นเราก็โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กเลยสิครับ หลิวหรูเยียนยังคงพยักหน้า พอได้คำตอบที่น่าพอใจนี้แล้ว ผมรู้สึกว่า ผมคือเด็กผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลก แต่ยังไม่ทันตื่นเต้นได้ถึง2 วินาที ผมก็อยากเข้าห้องน้ำขึ้นมากระทันหัน แต่ขาผมเจ็บอยู่ ขยับไม่ได้เลย ผมทำได้เพียงส่งสายตาขอความช่วยเหลือไปทางหลิวหรูเยียน พี่สาวครับผมอยากเข้าห้องน้ำ ได้ยินดังนั้นเธอวางงานในมือลงทันที มาที่ข้างเตียงผม พยุงผมลุกขึ้น หลังความจำเสื่อมนี่เป็นครั้งแรกที่เราใกล้กันขนาดนี้ ผมได้กลิ่นหอมจางๆบนตัวเธอ คุ้นเคยและน่าหลงไหล ท่าทางที่เธอกอดผมก็คุ้นเคยอย่างยิ่ง เหมือนกับเคยทำซ้ำมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ความรู้สึกแบบนี้ทำให้ผมสบายใจมาก แต่มันไม่ได้หมายความว่าผมจะยอมรับ การที่เธอมองผมเข้าห้องน้ำได้ ผมอั้นไม่ไหวแล้วคุณรีบออกไปสิครับหลิวหรูเยียนยังคงยืนนิ่งไม่ขยับ ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็น อีกอย่างฉันไม่วางใจให้เธออยู่คนเดียว ผมยิ่งร้อนใจมากขึ้น แต่ผมจำไม่ได้นี่ครับ ตอนนี้ก็เหมือนเราเพิ่งเริ่มคบกัน ผมจะอายจริง ๆ นะครับ เธอถึงได้ถอยออกไป แถมยังปิดประตูให้ผมอย่างใส่ใจ ฉันจะรออยู่หน้าประตูนะ มีอะไรก็เรียกฉัน ผมตอบรับส่งไปทีหนึ่งคนปวดท้องเข้าห้องน้ำเป็นเรื่องธรรมดา ผมอั้นไม่ไหวแล้วจริง ๆ อยู่โรงพยาบาลนานมาก จนกระทั่งขาผมพอจะลงเดินได้ หลิวหรูเยียนถึงได้ยอมให้ผมออกจากโรงพยาบาล หลายวันมานี้ เธอก็วิ่งวุ่นระหว่างบริษัทกับโรงพยาบาลตลอด ง่วงก็นอนบนเตียงเสริมเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินข้าวหรือกินยา เธอก็ลงมือทำด้วยตัวเองทั้งหมด ดูแลผมอย่างละเอียดละออ ถึงแม้ปกติเธอจะดูเย็นชาพูดน้อย แต่ผมก็สัมผัสได้ถึงความใส่ใจที่เธอมีให้ผม ผมคิดว่าเรารักกันมากแน่ๆ เกี่ยวกับเรื่องที่ผมจำทุกคนได้ แต่กลับลืมเธอไปคนเดียว ผมรู้สึกละอายใจมาตลอด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ หลังออกจากโรงพยาบาลก็เป็นช่วงปิดเทอมฤดูร้อนพอดี พ่อแม่ก็ไปพักร้อนที่มาลดีฟโดยตรงเลย ผมก็เลยตั้งใจจะไปอยู่บ้านหลิวหรูเยียน ตอนแรกที่ผมบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ ก็ยังกังวลว่าพวกท่านจะคัดค้าน ไม่คิดว่าพวกท่านจะตอบตกลงด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ดูท่าว่าจะพอใจกับลูกสะใภ้หลิวหรูเยียนคนนี้มาก ผมก็เลยอาศัยอยู่ได้อย่างสบายใจ แถมยังเจอหลักฐานชีวิตในอดีตของเรามากมาย แปรงสีฟันคู่ แก้วน้ำคู่ รองเท้าแตะคู่ แม้กระทั่งชุดนอนคู่ ตอนที่ผู้หญิงเย็นชาคนหนึ่งใส่ชุดนอนลายหมีน้อยสีชมพู ปรากฏตัวต่อหน้าผม ผมกลั้นขำไม่ไหวจริง ๆ ผมพยายามกลั้นยิ้มสุดชีวิต ก็น่ารักดีนะ หลิวหรูเยียนดึงดึงชุดนอน พูดเสียงเย็นชาทั้งหมดนี่คุณซื้อมาให้ก่อนหน้านี้ แค่ดูก็รู้ว่าเป็นรสนิยมผม แต่ในเมื่อผมกับเธอใส่ชุดนอนคู่กันแล้ว งั้นก็อาจจะเคยนอนเตียงเดียวกันแล้วก็ได้ ผมนั่งบิดนิ้วตัวเองอยู่บนโซฟา ลังเลว่าจะถามเธอดีไหม อยู่โรงพยาบาลตั้งหลายวันเธอก็ไม่เคยจูบผมเลย ดังนั้นเราคงยังไม่ได้ใกล้ชิดกันทางร่างกายสินะ แต่ผมกลับรู้สึกคุ้นเคยกับร่างกายเธออยู่เสมอ ผมคิดหาคำตอบไม่ออก แทนที่จะคิดมากอยู่คนเดียว สู้ถามคนอื่นดีกว่า ผมก็เลยรวบรวมความกล้าพูดทีละคำหลิวหรูเยียน เราเคยเอิดกันหรือยังครับ ตอนที่ผมพูดประโยคนี้เธอเพิ่งจะกำลังดื่มน้ำพอดี พอได้ยินคำถามผม เธอก็สำลักน้ำอย่างเห็นได้ชัด บางทีผมอาจจะใจกล้าเกินไป เห็นเพียงคิ้วเธอขมวดเข้าหากัน ตอบเสียงเย็นชาไม่เคย ผมพยักหน้าอย่างเหม่อลอย ในใจรู้สึกบอกไม่ถูกว่าเป็นรสชาติแบบไหน เห็นผมเหม่ออยู่ หลิวหรูเยียนก็พูดขึ้นมาทันทีคุณอยากเหรอ แค่สองคำสั้นๆ ทำเอาผมตกใจจนส่ายหัวเป็นพันวัน ไม่อยากอยาก ครับ ผมยังอายุแค่20เอง วัยรุ่นเลือดร้อนห้ามไม่ได้หรอก เพื่อคลายความอึดอัด ผมเลยหาข้ออ้างหลบกลับไปพักผ่อนในห้องนอน ในชั่วพริบตาก่อนที่จะปิดประตู ผมได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากข้างหลัง ผู้หญิงร้ายคนนี้ วันต่อมาผมก็นอนตื่นสายโด่งเลย ตอนที่ผมตื่นหลิวหรูเยียนก็ไปบริษัทแล้ว แถมยังเตรียมอาหารเช้าไว้ให้ผมอย่างใส่ใจด้วย ผมกินไข่ดาวแห่งความรักหมดแล้ว ดื่มนมแห่งความรักหมดแล้ว อิ่มท้องอิ่มใจมากๆ ว่างๆไม่มีอะไรทำ ผมก็เริ่มมองสำรวจสถานที่คุ้นเคยแห่งนี้อย่างเงียบๆ พยายามนึกถึงความทรงจำบางอย่างระหว่างผมกับหลิวหรูเยียน ผมไม่อยากลืมทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับผมกับเขาเลย ถึงแม้เขาจะคอยปลอบใจผมเสมอว่าไม่เป็นไร แต่ผมก็ยังอยากพยายามด้วยตัวเองดูสักหน่อย เพียงแต่บ้านหลังนี้มันสะอาดเกินไป สะอาดจนผมไม่เจออะไรเลย ห้องหนังสือของเขานอกจากวรรณกรรมคลาสสิกก็มีแต่เอกสาร แม้แต่จดหมายรักสักฉบับก็หาไม่เจอ ในขณะที่ผมกำลังจะถอดใจ หางตาก็เหลือบไปเห็นรูปคู่บนโต๊ะหนังสือ นั่นเป็นรูปถ่ายเก่าๆที่เหลืองซีดแล้ว พวกเราใส่ชุดนักเรียนอยู่ ใบหน้ายังดูอ่อนเยาว์ บนถนนที่ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ ผมในรูปกำลังยิ้มให้กล้องอย่างสดใส ส่วนเขาเอียงตัวเล็กน้อย สายตาอ่อนโยนจับจ้องมาที่ผม วัยรุ่นแบบนี้มันช่างสวยงามเหลือเกิน รู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง ผมไม่แน่ใจว่าพวกเราสองคนเคยแอบคบกันตอนเด็กหรือเปล่า แต่ดูจากรูปถ่ายที่เต็มไปด้วยความรักรูปนี้แล้ว สมัยเรียนหลิวหรูเยียนน่าจะชอบผมอยู่แล้ว เพื่อตามหาคำตอบ ผมหยิบรูปนี้ติดมือมาด้วย กอดมันไว้ในอ้อมแขนแน่น แล้วก็นั่งลงบนโซฟา รอหลิวหรูเยียนเลิกงานกลับมา เวลามันช่างผ่านไปเนิ่นนานเหลือเกิน ผมเลยไปหาคลาสเรียนออนไลน์ดูอีก 2-3 คลาส ช่วงก่อนหน้านี้ที่เข้าโรงพยาบาลเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้ขาดเรียนไปเยอะ เปิดเทอมแล้วยังต้องสอบซ่อมอีก ดังนั้นต้องเตรียมตัวล่วงหน้า ไม่รู้ตัวเลยว่าเวลาผ่านไปตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ตอนที่หลิวหรูเยียนผลักประตูเข้ามา ผมก็เริ่มง่วงนิดหน่อยแล้ว แต่พอเห็นใบหน้าที่สวยงามของเขา ผมก็ตื่นตัวขึ้นมาอีกครั้ง ในมือของเขาหิ้วของสดมามากมาย มองแวบเดียวก็เห็นว่าเป็นของโปรดของผมทั้งนั้น ผมมองเขาตาแป๋ว จนกระทั่งสบตากัน หลิวหรูเยียนยิ้มหวานแล้วถามว่าหิวแล้วสิ เดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวนะ เขาเป็นคนลงมือทำเร็วมาก พูดจบปุ๊บก็เข้าไปง่วนอยู่ในครัวทันที อาจจะเพราะรีบอยู่ เขาเลยลืมใส่ผ้ากันเปื้อน ผมเลยย่องไปข้างๆเขาแล้วสวมให้ แถมยังผูกโบน่ารักน่ารักไว้ข้างหลังด้วย แล้วก็รีบหยิบกรอบรูปอันนั้นออกมาถามว่าพี่ครับ พี่เริ่มชอบผมตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ หลิวหรูเยียนเหลือบมองแวบหนึ่งแต่ตะหลิวในมือก็ยังไม่หยุด ผมนึกว่าเขาจะไม่ตอบผมซะแล้ว เพราะเขาก็ค่อนข้างขี้อายเหมือนกัน ไม่คิดว่าเขาจะยอมรับออกมาอย่างตรงไปตรงมาว่า ใช่ พี่แอบชอบเธอมาหลายปีแล้วนะ พอได้ยินคำตอบของเขา หัวใจผมแทบจะเต้นหลุดออกมา ผมยังแกล้งทำเป็นใจเย็น ผมเดาไว้อยู่แล้ว หลังจากแกล้งทำเป็นเท่เสร็จผมก็รีบวิ่งหนีไป แล้วก็นั่งยิ้มบื้ออยู่บนโซฟา แล้วก็เป็นพักๆ แอบมองเขาที่กำลังง่วนอยู่ในครัว ในวินาทีนี้ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพระเอกในนิยายวัยรุ่นเลย แกล้งทำเป็นไม่เห็นแต่หางตาก็มองเป็นล้านครั้ง ประโยคนี้ช่างอธิบายตัวผมในตอนนี้ได้พอดิบพอดี ความเขินอายและความประดักประเดิดของผม ก็สิ้นสุดลงเมื่อท้องผมร้องจ๊อกๆ กลิ่นหอมของอาหารลอยมาจากโต๊ะกินข้าวแล้ว ผมรีบวิ่งไปช่วยตักข้าว แล้วพอหลิวหรูเยียนออกคำสั่ง ผมก็เริ่มกินอย่างอร็ดอร่อย ตลอดมื้ออาหารพวกเราไม่ได้คุยกันเลยสักคำ ก็แง่ละผมเพิ่งจะไปจี้ใจดำเรื่องความในใจวัยสาวของเขานี่นา ตอนนี้ต้องการเวลาปรับตัวก็เป็นเรื่องปกติ กินเสร็จผมก็อาสาเก็บถ้วยชามเข้าเครื่องล้างจาน แล้วก็หลบกลับเข้าห้องนอนไป ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงหรือในโลกออนไลน์ หลิวรูเยียนก็ไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มคุยกับผมเลย เพียงแต่ก่อนที่ผมจะนอน เขาเอานมอุ่นๆมาให้ผมแก้วหนึ่ง พอดูผมดื่มเสร็จเขาก็จากไป คืนนั้นผมหลับสบายมากๆ พอตื่นขึ้นมา ผมก็นึกขึ้นมาได้ทันที ความทรงจำทั้งหมดระหว่างผมกับเขา ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องแกล้งผมแบบนี้ด้วย หรือพูดอีกอย่างก็คือเขาแค่อยากจะฉวยโอกาสตอนที่ผมความจำเสื่อม เพื่อแสดงความรู้สึกในใจของตัวเองออกมาอย่างกล้าหาญและชัดเจน คนที่เพิ่งฟื้นความทรงจำมักจะรู้สึกไม่มั่นคง เมื่อมองสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยรอบตัว มองคนที่อยู่ตรงหน้าที่อ่านใจไม่ออกคนนี้ จู่ๆก็อยากจะห่อหุ้มตัวเองเอาไว้ ดังนั้นเรื่องที่ผมฟื้นความจำได้แล้ว ผมไม่ได้บอกใครเลย ผมไปโรงพยาบาลเพื่อนัดตรวจติดตามผล แล้วก็กลับบ้านมาอย่างมึนๆงงๆ หลิวรูเยียนคือคนที่อยู่กับผมมา10 กว่าปีทั้งวันทั้งคืน ระหว่างเราถึงแม้จะไม่มีความรักก็ยังมีความผูกพันเหมือนครอบครัว ผมรู้ว่าเขาไม่ได้คิดจะทำร้ายผม แต่เมื่อเผชิญหน้ากับคำโกหกครั้งใหญ่ที่เขาแต่งขึ้นมาคราวนี้ ผมต้องการคำตอบ ช่วงนี้ผมมักจะรอเขาเลิกงานเสมอ วันนี้ก็เช่นกัน เพียงแต่ครั้งนี้ ผมเกิดอยากจะทำความสะอาดบ้านขึ้นมากระทันหัน นอกจากจะได้ยืดเส้นยืดสายแล้ว ก็ยังช่วยให้ช่วงเวลาที่น่าเบื่อนี้ผ่านไปเร็วขึ้นด้วย หลังจากกวาดพื้นบ้านเสร็จ ผมก็ถูพื้นทั้งข้างในข้างนอกซ้ำอีก2 รอบ พื้นที่สะอาดเอี่ยมไร้ฝุ่น มองแล้วทำให้รู้สึกสบายใจ ผมหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปแชะๆไปหลายใบ แล้วก็ส่งเข้าไปในกรุ๊ปแชทเล็กๆของครอบครัว ผ่านไป5 นาทีไม่มีใครตอบกลับ พ่อกับแม่กำลังเที่ยวเล่นอยู่ที่มาลดีฟจนลืมโลกไปแล้ว หลิวรูเยียนก็กำลังยุ่งอยู่ที่บริษัท มีแต่ผมที่ว่างเหมือนคนแก่โดดเดี่ยว ความรู้สึกเศร้าใจอยู่ได้แค่2 วินาที ก็มีเสียงดังมาจากโถงทางเข้าบ้าน ผมคว้าไม้กวาดใกล้มือมาป้องกันตัว ย่องเท้าเบาๆเดินเข้าไป แล้วก็พบว่าเป็นหลิวรูเยียน ผมไม่เข้าใจ นี่มันเพิ่งจะ4:30ไม่ใช่เหรอ วันนี้กลับเร็วจัง หลิวรูเยียนเอาของสดในมือไปไว้ในครัว พลางตอบไปขณะที่กำลังง่วนอยู่ บริษัทมีกิจกรรมสร้างทีม พี่ขี้เกียจไปก็เลยกลับมาก่อน ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ผมแอบเอาไม้กวาดในมือไปเก็บที่เดิมเงียบๆ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไปอยู่ข้างหลังเขา เขาไม่ทันสังเกตเห็นผม ผมเลยโผล่หัวออกไปเองพี่ครับ พี่เคยได้ยินเรื่องคลินิกกระดูกเยอรมันไหมครับ หลิวรูเยียนหมักเนื้อนุ่มไปพลาง ตอบกลับไปลอยๆ อะไรเหรอผมลังเลอยู่2 วินาทีแต่ก็เล่าต่อ มันเป็นข่าวลือในเน็ตนะครับ ว่ากันว่ามีพี่น้องแท้ๆคู่หนึ่งรักกันพอถูกจับได้ พ่อก็ตีขาพี่ชายจนหัก แล้วพวกเขาก็ไปรักษาที่คลินิกกระดูกเยอรมัน และสุดท้ายก็หายดี พอฟังเรื่องนี้จบ มือที่กำลังง่วนอยู่ของหลิวรูเยียนก็ชะงักไป จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้น ใช้ดวงตาสีดำคู่นั้นจ้องมองผมเขม็ง เคอเฉียงเธออยากจะพูดอะไร ผมแบมือออกทำท่าทางไร้เดียงสา ไม่มีอะไรนี่ครับ แค่รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนใจดี พูดประโยคนี้จบผมก็รีบหนีไปที่ห้องนั่งเล่นอย่างลนลาน แต่ก็ยังได้ยินเสียงแว่วๆมาจากข้างหลัง เสียงของหลิวรูเยียน เราไม่ใช่พี่น้องแท้ๆกันสักหน่อย ไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันด้วยซ้ำ ครึ่งชั่วโมงต่อมา หลิวรูเยียนก็ทำกับข้าว3อย่างกับซุป1อย่างเสร็จ ครบคุณค่าทางโภชนาการดีต่อสุขภาพและอร่อย เพียงแต่วันนี้ผมมีเรื่องในใจค่อนข้างเยอะ เวลาส่วนใหญ่เลยเอาแต่เขี่ยตะเกียบไปมา พลางแอบสังเกตเขาไปด้วย พอกินไปได้ครึ่งหนึ่ง ปกติแล้วเป็นคนกินข้าวเงียบๆ หลิวรูเยียนที่ปกติกินเงียบๆก็พูดขึ้นมาทันที วันนี้เธอแปลกๆนะ ผมรู้สึกร้อนตัวนิดหน่อย แปลกตรงไหนครับ เขาก็จ้องตาผมอีกครั้ง กินข้าวไม่ค่อยกระตือรือร้นเลย ผมหลบสายตาโดยไม่รู้ตัวแล้วพูดส่งๆไปว่า ตอนบ่ายกินขนมไปแล้ว เลยไม่หิวจริงๆ แล้วผมไม่ชอบกินขนมจุกจิกหรอก แต่หลิวหรูเยียนน่ารู้จักผมดีมากๆเลย เมื่อเจอกับคำโกหกห่วยๆของผม เขาไม่เชื่อเลยแม้แต่น้อย แถมยังใช้สายตาพิจารณาผมอยู่ตลอด ผมโดนเขามองจนรู้สึกร้อนตัว วางตะเกียบลงตั้งใจจะหนีกลับเข้าห้องนอน เพิ่งจะลุกขึ้นก็โดนหลิวหรูเยียนห้ามไว้ เขาทำเหมือนกับว่ามองผมทะลุปรุโปร่ง เธอจำได้หมดแล้วใช่ไหม ผมหายใจสะดุดไป ตอบตามตรง ครับ เมื่อผมยอมรับอย่างตรงไปตรงมา หลิวหรูเยียนตบเก้าอี้ข้างๆเขาเบาๆนั่งลงสิ ถือโอกาสนี้เรามาคุยกันหน่อย ผมยืนนิ่งไม่ขยับ เพียงแต่รวบรวมความกล้า สบตาเขาตรงๆ ก่อนจะคุยกันผมอยากจะแน่ใจเรื่องหนึ่งก่อน หลิวหรูเยียนพยักหน้าเธอพูดมาสิ ผมจิกฝ่ามือที่ชื้นเหงื่อของตัวเองแน่น แล้วถามว่าพี่ชอบผมไหม บรรยากาศพลันเงียบงันไป1 วินาที2 วินาที3 วินาที จนกระทั่งหลิวหรูเยียนสบตาผมอีกครั้ง ผมถึงได้ยินคำตอบที่หนักแน่นนั้น ชอบ แต่ผมไม่เข้าใจ แล้วก่อนหน้านี้ทำไมพี่ถึงทำแบบนั้น ทำไมไม่บอกผมตรงๆ ทำไมต้องคอยหลบหน้าผมตลอด เมื่อเจอคำถามของผม เขาถอนหายใจเบาๆ เหมือนจนใจ พี่กลัวว่าเธอจะแยกไม่ออก ว่าที่รู้สึกกับพี่น่ามันคือความชอบหรือความผูกพันกันแน่เคอเฉียงขอโทษนะ เป็นความผิดของพี่เอง ต่อไปนี้พี่จะไม่หนีปัญหาอีกแล้ว พอได้ยินคำตอบแบบนี้ ผมก็หัวเราะออกมาทันที หลิวหรูเยียนผมอายุ 20 แล้วนะ ผมจะไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้ยังไงกัน แล้วก็ตอนผม3 ขวบผมก็บอกแล้วว่าจะแต่งงานกับพี่ ตอนนั้นพี่ก็หน้าแดงไม่ยอมตอบผม พี่นี่มันคนขี้ขลาดจริงๆ พูดจบปุ๊บ ผมก็ตกอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่น หลิวหรูเยียนซบหน้าลงกับซอกคอผม ใช่พี่มันขี้ขลาด แต่ต่อไปนี้เพื่อให้เฉียงพี่จะกล้าหาญเอง เธอให้โอกาสพี่อีกครั้งได้ไหม ผมยังไม่ทันได้ตอบสนอง ก็รู้สึกถึงหยดน้ำอุ่นๆหยดหนึ่งที่ไหลลงมาบนคอ และอกของเขาก็ยังสั่นเทาเบาๆ ช่างเถอะยกโทษให้คนขี้ขลาดสักครั้งแล้วกัน ผมก้มหน้าลงแล้วจูบหลิวหรูเยียนก่อน มันเป็นจูบที่เนิ่นนาน จูบจนสุดท้ายผมเริ่มหายใจไม่ทัน แต่น้ำตาของเขาก็ยังไม่หยุดไหล เสียงฟ้าร้องอู้อี้ดังขึ้นนอกหน้าต่าง ลมฝนกำลังจะมา ท่ามกลางม่านหมอกสีขาว ผมนึกถึงสายฝนในตอนอายุ 17 ฝนครั้งนั้นตกตอนที่หลิวหรูเยียนอายุ 17 ตอนนั้นเขากำลังเรียนอยู่ม.6 ความกดดันสูงมาก แล้วเขาก็เป็นคนที่เข้มงวดกับตัวเองมากด้วย เมื่อผิดหวังกับผลสอบจำลอง หลังกินข้าวเที่ยงเสร็จเขาก็วิ่งออกไปคนเดียว ไม่บอกว่าจะไปไหน โทรศัพท์ก็ไม่รับ พ่อแม่เป็นห่วงมาก แต่พวกท่านลางานไม่ได้ เลยให้ผมลองไปหาตามตรอกซอกซอยแถวนั้นดู ตอนที่ผมออกไป ฝนก็เริ่มตกปรอยๆ คิดว่าหลิวหรูเยียนเองก็คงไม่ได้พกร่มมาเหมือนกัน ผมเลยวกกลับไปเอาร่ม แล้วก็ออกไปตามหาเขาอีกครั้ง หาอยู่ตั้งชั่วโมงเต็ม ผมก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของเขาเลย ในที่สุดฝนก็ใกล้จะหยุดตก ผมก็ไปเจอเขาที่ป้ายรถเมล์หน้าโรงเรียนประถม รวมใน 723 เขายืนเหม่ออยู่ตรงนั้น แหงนหน้ามองฟ้าทำมุม 5 องศา รู้สึกเหมือนความเศร้าหมองเป็นพรสวรรค์ของเขาเลย ยังไม่โง่เท่าไหร่ ที่รู้จักหลบฝน พอเดินเข้าไปใกล้ เขาก็ยังคงเงยหน้ามองท้องฟ้าสีเทาหม่น ผมไม่เชื่อว่าวันฟ้าครึ้มจะดูดีกว่าผมซะอีก แต่หลิวหรูเยียนกลับยิ้มออกมานิดหน่อย เธอยังจำที่นี่ได้ไหม ผมพยักหน้าจำได้สิครับ ตอนที่เราเรียนประถม เรามารอรถเมล์กลับบ้านที่นี่กันบ่อยๆ ผมเพิ่งพูดจบ เขาก็ยกมือขึ้นมายีผมเบาๆ เธออายุน้อยกว่าพี่3 ปีม.ต้นม.ปลายก็ไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกัน เราก็มีแค่ตอนประถมนั่นแหละที่ได้อยู่ด้วยกัน ตอนไปโรงเรียนกับกลับบ้าน ผมเบ้ปากอย่างไม่ใส่ใจ พี่ครับวันนี้พี่ดูเศร้าจังเลย ถึงเราจะไม่ได้เรียนด้วยกัน แต่เวลาหลังกลับบ้าน เราก็ยังอยู่ด้วยกันได้นี่ครับ แล้วก็นี่มันแค่สอบจำลองเอง ไม่ใช่สอบเข้ามหาลัยสักหน่อย พี่สอบไม่ดีไม่ใช่ความผิดของพี่ เป็นคนออกข้อสอบต่างหากที่ออกข้อสอบไม่เป็น เพราะงั้นพี่อย่าใส่ใจมากเกินไปเลย อาจจะเพราะผมปลอบคนเก่งเกินไป หลิวหรูเยียนก็ส่งยิ้มสดใสมาให้ผม เฮ่อเฉียงพูดถูก เรากลับบ้านกันเถอะ เขารับร่มในมือผมไปกางออกแล้วก็เอียงร่มมาทางผม ผมเกิดอยากจะเดินเล่นกลางสายฝนกับเขาสักครั้ง ผมเลยลองพูดอย่างเชิงดูพี่ครับ เวลายังเร็วอยู่เลย เราสองคนเดินกลับกันเถอะครับ เป็นไปตามคาดเขาตกลง เพราะตั้งแต่เล็กจนโต หลิวหรูเยียนไม่ค่อยปฏิเสธผมเลย เส้นทางจากโรงเรียนประถมสาธิตกลับบ้านช่วงนี้ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้เขียวขจี เหมือนกับทิวทัศน์ที่มีเฉพาะในละครไอดอลวัยเรียน ตอนเด็กๆผมมักจะรู้สึกว่าทางช่วงนี้มันไกลมาก ก็เลยงอแง ให้หลิวหรูเยียนพาผมนั่งรถเมล์กลับ เพราะทำแบบนั้นจะได้ไม่พลาดการ์ตูนเรื่องโปรดตอนเริ่มฉาย ส่วนผมในตอนนี้ได้แต่หวังว่าทางช่วงนี้จะยาวขึ้นอีกหน่อย แบบนี้ผมจะได้อยู่กับเขาได้นานขึ้นอีกนิด เห็นไหมว่าเวลาเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ นะ สิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนคือความรู้สึกอันแรงกล้าของเรา พอเดินมาถึงสุดทาง ฝนก็หยุดตกท้องฟ้าก็แจ่มใส ในอากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นดินสดชื่น ผมก็ล้วงกล้องตัวเล็กออกมาจากกระเป๋าทันที ที่นี่วิวสวยจังเลย เราถ่ายรูปคู่กันสักใบเถอะครับ ดังนั้นในตอนที่เขาอายุ 17 ในบ่ายวันหนึ่งหลังฝนตก เราก็ได้รูปคู่ล้ำค่าเพิ่มมาอีกหนึ่งใบ ชัตเตอร์หยุดช่วงเวลานั้นไว้ และก็หยุดพวกเราไว้ด้วย ตอนพิเศษ มุมมองของหลิวหรูเยียนตอนอายุ 16 ฉันนึกถึงความทรงจำก่อนอายุ 10 ขวบขึ้นมากระทันหัน มองบ้านที่อยู่มา 6 ปีหลังนี้ และคนเหล่านี้ที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แต่เป็นครอบครัวที่ดูแลฉันอย่างดี ฉันรู้สึกทำตัวไม่ถูก ฉันเข้าใจคำโกหกที่เกิดจากเจตนาดีของพวกเขา และยิ่งรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำให้ฉันตลอดหลายปีที่ผ่านมาคนที่จากไปก็จากไปแล้ว ตอนนี้ฉันใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างดีพ่อแม่บนสวรรค์ก็คงวางใจได้แล้ว ดังนั้นฉันจึงแกล้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้งใจเรียนและใช้ชีวิตอย่างขยันขันแข็งต่อไป พยายามสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆให้ได้ เพื่อตอบแทนความเหนื่อยยากของพวกเขา อาจจะเพราะฉันแกล้งทำได้ดีเกินไป หลายปีขนาดนี้พวกเขาก็ไม่เคยรู้เลย ฉันก็สามารถดื่มด่ำกับรสชาติของคำว่าบ้านต่อไปได้อย่างละโมบ ตอนอายุ 17 ฉันพบว่า ฉันเริ่มมีความรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างออกไปกับเฮ่อเฉียง แต่ฉันไม่กล้าแสดงออกไป ฉันกลัวจะเสียเขาไป กลัวจะเสียครอบครัวนี้ไป แต่ตอนที่เขาอายุ3 ขวบ เขาก็เคยพูดว่าจะแต่งงานกับฉันตอนโต ดังนั้นฉันเลยอยากจะลองเสี่ยงดูสักครั้ง เสี่ยงว่าความรู้สึกที่เขามีให้ฉันก็แตกต่างออกไปเหมือนกัน ต่อมา ในที่สุดเขาก็เผยความรู้สึกที่มีต่อฉันออกมา แต่ฉันกลับถอยหนี ถึงขนาดว่าเพราะความไม่หนักแน่นของฉัน ยังเป็นเหตุทางอ้อมให้เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ฉันก็เลยโทษตัวเองมาตลอด ช่วงที่เขาพักฟื้น ฉันก็ดูแลเขาไม่ห่างเลย ฉันถึงกับโกหกเขา แต่เฮ่อเฉียงก็ยังใจดีเหมือนเดิมเสมอ เขายกโทษให้คนขี้ขลาดอย่างฉัน แต่ในใจลึกๆฉันไม่เคยให้อภัยตัวเองเลย หลังจากพ่อแม่กลับมาจากการไปเที่ยวมาลดีฟ ฉันก็เป็นฝ่ายสารภาพกับพวกท่านเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ผ่านมา เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ฉันเตรียมใจที่จะโดนดุไว้แล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าพ่อกับแม่กลับยิ้มดีใจ ดีเลยเลย ของดีไม่รั่วไหลไปไหนไกลสินะ ฉันรู้สึกผิดพ่อคะแม่คะพวกท่านไม่โทษหนูเหรอคะ พ่อแค่ยกมือขึ้นมาตบไหล่ฉันเบาๆ ในใจของพ่อกับแม่ ลูกเป็นเด็กที่ดีที่สุดมาตลอด อีกอย่างเจ้าหนูเฮ่อเฉียงนั่นก็ชอบลูกมาตั้งแต่เด็กแล้ว เรื่องนี้เขานั่นแหละที่ได้เปรียบ แม่ก็พยักหน้าเห็นด้วยอยู่ข้างๆ วินาทีนี้ในใจของฉัน หินก้อนใหญ่ที่ทับถมมาหลายปีก็ถูกยกออกไปเสียที ตอนเย็นฉันกับพ่อแม่ไปรับเขาที่โรงเรียนด้วยกัน เขากำลังเก็บของอยู่ พวกเราก็เลยรอเขาอยู่ข้างล่างตึกหอพัก ฉันได้ยินบทสนทนาดังมาจากไกลๆเฮ่อเฉียง ข้างล่างนั่นพี่สาวนายใช่ไหม รอนานแล้วนะเว้ย นั่นแฟนฉัน หลังอาหารเย็น ฉันส่งพ่อกับแม่กลับบ้านก่อน แล้วก็เตรียมจะส่งเฮ่อเฉียงกลับโรงเรียน แต่เขากลับงอแงจะกลับไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์กับฉัน พรุ่งนี้ผมก็ไม่มีเรียนสักหน่อย ฉันรู้สึกจนใจนิดหน่อย แต่ก็ยังตามใจเขาพรุ่งนี้พี่ต้องไปทำงานนะ ห้ามกวนจนดึกเกินไปล่ะ พอเห็นฉันยอม เขาก็พยักหน้าหงึกๆ เหมือนตัวตุ่นน่ารักน่ารักเฮ่อเฉียงนอนดิ้นมาก ชอบเอาแขนฉันไปหนุนแทนหมอน แต่ฉันก็เต็มใจนะ ดังนั้นก่อนนอนฉันจึงยื่นแขนออกไปให้ก่อน แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้หนุน แต่กลับดึงมือฉันไปประสานนิ้วกันไว้ แล้วก็มองตาฉันอย่างจริงจังพี่ครับ ในใจผมพี่ดีมากๆเลยนะ ดีที่สุดในโลกเลย การที่ได้อยู่กับพี่ผมมีความสุขมากๆ มีความสุขมากๆเลยครับ เมื่อได้ยินกำลังใจจากคนที่รัก ความรู้สึกต่ำต้อยและไร้ค่าที่ฝังลึกในใจฉัน ก็มลายหายไปในพริบตานี้ ในวินาทีนี้ ความรู้สึกไม่มั่นคงที่ขาดหายไปของฉันถูกเขาเยียวยาจนเต็ม ในที่สุดก็สมบูรณ์ ฉันนึกถึงสายฝนในตอนอายุ 17 ขึ้นมาอีกครั้ง ในปีที่เขาอายุ 10 ขวบ พ่อแม่ของเขาทั้งคู่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ส่วนเขาเพราะเสียใจมากเกินไปจนมีไข้สูงไม่ลด พวกเราเดินกลับบ้านมาตลอดทาง เดินจนกระทั่งฟ้าเปิด เขากระโดดโลดเต้นเล่นอยู่ข้างหน้า ฉันก็อยู่ข้างหลัง คอยระวังคนเดินเท้าและรถที่ผ่านไปมาให้เขา ในชั่วขณะนั้น บางทีแม้แต่ตัวฉันเองก็ไม่ทันได้รู้ตัว ว่าฝนครั้งนี้ไม่ได้ตกแค่บนตัวฉันเท่านั้น แต่มันยังตกเข้ามาในก้นบึ้งหัวใจของฉันด้วยจบตอน